สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ YouTube Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ วันนี้เดี๋ยวพามาชมใบมีดดันดินหน้าคานล่างเนาะพี่ๆถามหากันเข้ามาเยอะมากสำหรับใบมีดคานล่างมือสองที่เห็นด้านหน้านี้นะคะของ L4018 นะคะ เฉพาะ 40 แรงม้าของคูโบต้าเท่านั้นรุ่นอื่นใส่ไม่ได้นะคะสำหรับตัวนี้เป็นของตราช้างเลยนะ สภาพพร้อมใช้งานอุปกรณ์ครบเซตนะคะ เอาไปติดตั้งใช้งานได้ทันทีเลย ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มแล้วนะคะ ตัวนี้เอาไปติดตั้งได้ทันที เซตนี้ราคาอยู่ที่ 29,000 บาทนะคะ ราคานี้เป็นราคารับหน้าร้านเนาะ มารับหน้าร้านกันได้ตลอดเลยร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร เปิด 365 วันนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่ต้องการให้ส่งเดี๋ยวโทรมาหลังไมค์กันได้เนาะที่เบอร์โทรศัพท์ 087-573-4727 หรือว่า 089-959-1339 ID Line น้ำตาล 2611 นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ใบมีด 40 แรงม้าค่ะ